เขาว่ากันว่าตำนานเทพเจ้าในแม่น้ำคงคาเป็นจริง แต่ซิว่าถ้าเกิดถึงขนาดกินคนแล้ว แบบนี้เขาไม่เรียกเทพเจ้าหรอกค่ะ ปีศาจชัดๆ พี่กัปตันคะถ้าซีบอกว่ามีปลากินคนที่อยู่ได้ทั้งในแม่น้ำและในน้ำทะเลพี่เชื่อไหมคะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อืมเป็นไปไม่ได้ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นไปได้อยู่
เชื่อไหมคะ
เชื่อ
เชื่อครับ
เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ขอบคุณมากค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าหลายสิบปีที่แล้วมีตำนานเล่าขานมาจากหมู่บ้านร้างของที่อินเดียแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้ทุกคนอพยพออกจากหมู่บ้าน เพราะไม่มีใครกล้าไปตักน้ำในแม่น้ำคงคามาใช้เลยสักคนค่ะ แม่น้ำคงคาเป็นยังไงล่ะคะ แม่น้ำคงคาก็มีสภาพคล้ายๆกับแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละค่ะ สีขาวขุ่นๆคล้ายๆกับเรานี่แหละ ปกติแล้วคนอินเดียเนี่ยเขาก็มีกิจวัตรในการที่จะใช้สอยแม่น้ำแล้วก็กิจวัตรทางศาสนาเนี่ยอยู่เสมอค่ะ เรื่องนี้เริ่มต้นมาจากคนอินเดียที่มีวรรณะยากจนนะคะ เขาก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อฟืนเนี่ยมาทำการเผาศพเวลาที่มีคนเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็เลยใช้วิธีในการเผาศพแบบลวกๆค่ะ และส่วนที่เหลือ ก็เอาไปทิ้งลงไปในแม่น้ำ เรื่องมันเริ่มไม่สวย ตรงที่ว่าเทพเจ้าปลาที่ทุกๆคนขนานนามจากการเห็นปลาตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ย มันเข้าไปทำร้ายคนที่มาใช้น้ำในแม่น้ำคงคา กัดแขนขาแหว่ง เทพเจ้าปลาตัวนี้ถูกเรียกชื่อว่าเทพเจ้าอูมาค่ะ เมื่อข่าวลือเกี่ยวกับปลาตัวใหญ่หรือเทพเจ้าปลาอูมาตัวนี้ไปเข้าหูทางการเข้า จึงมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบปลาตัวนี้ค่ะ พอเจ้าหน้าที่ได้เห็นปลาตัวใหญ่ก็ถึงกับตกใจจนต้องเรียกสำนักประมง เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ย จับปลาตัวนี้ไปเพื่อศึกษาค่ะ เมื่อนักวิทยาศาสตร์มา ก็ต้องพบกับความผิดหวังค่ะ เพราะว่าเทพเจ้าอูมาไม่ยอมโผล่ตัวออกมาให้เห็นเลย หลายวันผ่านไป จึงจำเป็นต้องใช้เหยื่อล่อ โดยการสร้างแพขึ้นมา ใช้แพะ และให้คนถ่อไปที่กลางน้ำและไม่นานนักนะคะ เทพเจ้าอูมาปรากฏตัวขึ้น และเข้าชาร์จเหยื่อจากบริเวณด้านล่างทำให้แพล่มทันทีค่ะ เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณบนแพนั้น พยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง แต่เทพเจ้าอูมาเข้าชาร์จเหยื่อโดยตรง ทำร้ายเจ้าหน้าที่คนนี้จนได้รับบาดเจ็บบาดแผลเวอะหวะทั้งที่แขนและขา กว่าที่เจ้าหน้าที่บนพื้นดินจะเข้าไปช่วย ก็เสียชีวิตค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นเทพเจ้าอูมา ถึงกับตกใจและตะลึงมากเลยทีเดียวค่ะ เทพเจ้าอูมาเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ถึงสี่เมตร มีหางคล้ายกับปลาทู มีครีบเป็นกระโดง และมีฟันที่แหลมคม ผิวหนังของเขาเนี่ยไม่มีเกล็ด ปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้น คือปลาบึกค่ะ ปลาบึกเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดแต่ที่สำคัญเนี่ยนะคะปลาบึกเนี่ยเป็นปลาที่รักสงบและไม่กินเนื้อ เอาละสิเทพเจ้าอูมาคือปลาอะไรกันแน่ จากแผนการที่จะจับเป็นทำให้นักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนใจเป็นจับตายค่ะ หลังจากตัดสินใจที่จะจับตายนั้น ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้เตรียมทีมโดยการส่งพรานล่าปลามืออาชีพ ปืนฉมวก เรือติดเครื่องยนต์และทีมนักประดาน้ำค่ะทีมล่าใช้เวลาหลอกล่อหลายวันจนกว่าจะพบตัวและเมื่อพบตัวจึงใช้ความชำนาญในการยิงฉมวกโดนตัวปลาสำเร็จค่ะเทพอูมาลากปลายฉมวกและเชือกที่ผูกติดไว้ดำลงใต้น้ำลึก ลากเรือตามไปด้วยจนกระทั่งหยุดลากสายที่ลากนั้น ไปตึงอยู่กับแม่น้ำอีกด้านหนึ่งใกล้กับชะงอกหิน และตึงอยู่แบบนั้นเป็นเวลานานมาก จนนายพรานคิดว่าเชือกนั้นไปติดอยู่กับชะงอกหินอย่างแน่นอน นายพรานจึงตัดสินใจปล่อยทิ้งเอาไว้สองวัน เพราะคิดว่าปลาก็คงจะหมดแรงว่ายขึ้นมาเหนือน้ำหรือตายไปเอง และหลังจากนั้นค่อยตัดสินใจให้มนุษย์กบดำลงไปใต้น้ำเพื่อทำการสำรวจจากนั้นจึงส่งทีมมนุษย์กบลงไปสำรวจพบว่าเชือกดำดิ่งลงไปใต้น้ำลึกมากจนมองอะไรไม่เห็นพวกเขาตามเข้าไปถึงบริเวณปากถ้ำใต้น้ำเลยทีเดียวค่ะแต่ไม่กล้าดำเข้าไปดูเพราะว่ากระแสน้ำนั้นแรงมากเลยค่ะคนเฒ่าคนแก่บอกกับนักวิทยาศาสตร์ว่าคุ้งน้ำแถบนี้บางครั้งก็มีกระแสน้ำวนแรงมากและเชื่อกันว่าอุโมงค์ใต้น้ำโผล่ไปยังกระแสน้ำอื่นได้ค่ะ เมื่อรออยู่หลายวันก็ไม่มีอะไรคืบหน้านักวิทยาศาสตร์ก็เลยคว้าน้ำเหลวกลับเมืองไปและทิ้งเทพอูมาไว้เป็นปริศนาอยู่เช่นนั้นค่ะจนเมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเรื่องน่ากลัวขึ้นที่แม่น้ำอเมซอนค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้พบปลาตัวใหญ่ ที่มีลักษณะคล้ายกับเทพอูมาในตำนานกำลังว่ายล่าเหยื่ออยู่ที่แม่น้ำอเมซอน ลักษณะปลาตัวนี้มีสีขาวเทาฟันเรียงกันเป็นแนวยาวและแหลมคม หางเหมือนปลาทูมีครีบหลังคล้ายกระโดงและขนาดตัววัดเป็นแนวยาวได้เกือบสี่เมตรค่ะ มันคือปลาฉลามค่ะคุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ปลาที่ลักษณะคล้ายเทพอูมา คือปลาฉลามวัวตัวโตเต็มวัยเพศเมียซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์ถึงกับตกอกตกใจมากเลยทีเดียวกับสิ่งที่ได้พบค่ะ เพราะว่าแหล่งน้ำที่เขาไปพบคือลุ่มแม่น้ำอเมซอนซึ่งห่างจากทะเลถึง สองพันสองร้อย ไมล์เลยทีเดียวค่ะ เมื่อข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไป ก็มีรายงานค่ะว่า พบปลาฉลามวัวในน้ำจืดอีกหลายจุดเช่นที่ประเทศอเมริกาปลาได้เข้าไปทำร้ายเด็กที่เล่นน้ำอยู่ในบึงส่วนที่เชื่อม ต่อกับแม่น้ำค่ะ และนี่เป็นที่มาที่ทำให้เราได้ศึกษาฉลามวัวอย่างเป็นระบบค่ะ เมื่อคราวนี้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถติดตามตัวปลาได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าปลาฉลามวัวสามารถอาศัยอยู่ในน้ำจืดได้ โดยปลาฉลามวัวนี้มีพฤติกรรมที่ชอบว่ายทวนน้ำขึ้นมาหาอาหาร ระหว่างที่ตั้งครรภ์และคลอดลูกในน้ำจืด เพราะว่าไม่มีศัตรูทางธรรมชาติเลยค่ะ ปลาฉลามวัวมีนิสัยที่ดุร้ายมาก เชื่อไหมคะ ว่าลูกปลาที่อยู่ในท้องแม่มันกินกันเอง ตัวที่โตและแข็งแรงกว่าจะจับน้องกินเป็นอาหารตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ และเมื่อคลอดออกมา มันจะเติบโตในแม่น้ำจนกระทั่งเป็นวัยรุ่น และว่ายกลับไปที่ทะเล เพื่อไปเติบโตจนเต็มวัยและสืบพันธุ์ต่อไปค่ะ เป็นโชคดีของคนไทยแล้วล่ะค่ะ ที่ฉลามวัวไม่ชอบอาศัยอยู่ที่อ่าวไทยทำให้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าพบฉลามวัว ในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของโลกร้อน น้ำแข็งขั้วโลกก็ละลาย ระบบนิเวศก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นไม่แน่อนาคตอันใกล้ เราอาจจะพบฉลามวัวในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้นะคะ สิ่งที่ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสาระกะซีแล้ว เราพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามตอนหน้ารับรองเด็ดเผ็ดฟันเลยล่ะค่ะ ไปแล้วล่ะค่ะ
I'm sitting here in the boring.